เอาละครับ สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผม ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่ในเกม PSO2 New Genesis กันนะครับผม เย้ โอเคไป กดไปเลย แหม เป็นไง เกมอลังการใช้ได้ อะเถอะ โอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปที่เหมือนจะเป็นการอัดใหม่หมดเลยนะครับผม เพราะว่าอันเก่านั้นเสียงผมนี่หายไปเรียบเชียบเลย ผมเพิ่งเพิ่งมานั่งดูคลิปตัวเองด้วย โอเคไม่เป็นไร ไหนๆก็ช่วงเช้าเน็ตดี คือเกมนี้จะบอกไว้ก่อนนะครับผมว่า ใครที่เล่นอยู่เซิร์ฟญี่ปุ่นนั้นต้องใช้ วี พี เอ็น เท่านั้นนะครับผม อ่า ตอนนี้เลย ส่วน เอส เอ นั้นเข้า Steam โหลดที่ได้ที่ Steam Microsoft เป็นต้น หรืออะไรก็ได้ที่ว่ามันเกี่ยวกับพวก เอส เอ ทั้งหลายแหล่ Steam อย่าง Microsoft อย่างนี้นะครับผมโหลดได้หมดเลย ส่วน Japan นะครับผมจะเป็นเว็บโหลดของมันเอง เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับผม ถ้าใครสนใจอยากเล่นเซิร์ฟญี่ปุ่น เพราะว่าส่วนมากญี่ปุ่นนี่แหละต้นกำเนิด <laughs> โอเค ซึ่งผมมีตัวละครอยู่สองตัวนะครับผม ซึ่งผมได้บอกไปแล้วว่าผมมีตัวละครอยู่สองตัวในคลิปเก่านู้นนะ แต่ผมครั้งนี้ผมจะมาเล่นตัวละครเดิมนั่นแหละ โอเค จะมาอธิบายเรื่อง ระบบการเดิน การวิ่ง แล้วก็การโจมตีต่างๆ โอเค ตอนเช้ามีอีเมลด้วย นั้นเราก็ตีอีเมลไปด้วยเวลาเดียวกัน อธิบายไปเลยดีกว่า
アークス各員に通達。
โอเคมา
エアリオリージョンに出現したドールズに対し
โอเคมาสักที
撃退作戦を開始します。
เฮ้อ กว่าจะมา
アークス各員は
ซึ่งช่วงเช้ามี
任務への参加をお願いします。
เอ่อ Emergency Quest นะครับผม ซึ่งทำให้ตัวเกมมันนั่นไปนิดนึง แต่ไม่เป็นไร การ์ดจอเราน่าจะยังไหว โอเค ก็ตอนนี้นะครับ ก็ยังมี Emergency Quest นะครับผม โอเค เราจะไปข้างนอกกันก่อน เดี๋ยวเราค่อยไป เฮ้ย มีดีลุกด้วยว่ะ โอเคโคตรเท่เลย โอเคนะครับผม สำหรับเกมนี้นะครับผม ก็จะมีระบบการเล่นที่แปลกๆแนวนิดนึง ก็คือจากภาคก่อนนี้จะเราจะใช้วิ่งแบบนี้ปกติกันใช่ป่ะครับ หรือกด X เพื่อแสดงไปอย่างนี้ใช่ป่ะครับ แต่สำหรับภาคนี้ก็คือจะเป็นการวิ่งแบบโปรตอนนะครับผม ซึ่งจะการวิ่งแบบโปรตอนกด W สองครั้งจะกลายเป็นอย่างนี้นะครับผม โอเค สามารถกระโดดได้ แล้วก็กระโดดสองชั้นได้ด้วย อ่า แล้วก็ระบบโปรตอนแดชเอโปรตอนวิ่งเหมือนวิ่งนะครับผม ก็คือกระโดดแล้วแบบลอยได้นะครับผม โอเค ตอนนี้ก็เป็นการกด W สองที่ แล้วก็กดกระโดดสอง สามครั้งนะครับ ซึ่งไม่ต้องกดค้างนะ รอบที่สาม ปล่อยอย่างนี้เลย แต่ถ้าเราเอาออกก่อน มันก็จะกลายเป็นวิ่งปกติ แต่ถ้าเรากด W ค้างสองครั้ง แล้วก็กระโดดสามครั้ง แล้วปล่อยมันล่อนลงเนี่ย มันจะเป็นการวิ่งโปรตอนต่อนะครับผม โอเค ช่วงเช้ามันก็จะแหลกๆนิดนึง เพราะว่ามันไม่ค่อย ผมเพิ่งเปิดคอมด้วย โอเค แล้วก็ใน PSO2 New Genesis นี้ก็จะมีการเหมือนแบบว่าหลบเคาน์เตอร์นะครับผม ซึ่งเป็นการหลบเข้าไปแล้วก็ตีนะครับ มันจะมีมุมฟ้าๆขึ้น เดี๋ยวผมเอาคลิปตัวอย่าง เดี๋ยวผมลองดูสักตัวหนึ่งก็ยังดี โอเค มา ซึ่งผมไม่รู้ว่าผมจะทำได้หรือเปล่านะ แต่ผมมี quest อยู่ แล้วก็จะมีการใช้ พี เอ อย่างนี้นะครับผม กดชาร์จค้างมันจะมีการใช้ พี เอ โอเค ซึ่งตอนนี้ผมเลือดผมลดละ อ่าใช่บอสภาคนี้มีเกาะล่างสองนะครับผม ซึ่งเกาะสองเติมก็จะเป็นอย่างนี้ เห็นปะด้านหลังมันจะมีจุดเหลืองๆอยู่ จุดเหลืองๆไม่ใช่จุดเหลืองๆตรงนี้นะหมายถึงจุดเหลืองๆตรงนี้ อ่านี่ ซึ่งเดี๋ยวผมจะลองทำดู มันจะเป็นการหลบ ตีมาสักทีหนึ่งดิ มันจะเป็นการ พี เอ หลบเข้าไปตีอะครับ โอเค ซึ่ง ผมน่าจะทำได้แหละ อ่านี่นี่นี่เมื่อกี้นี่ป่ะ มันจะเป็นการดังติ้งหนึ่งรอบให้รู้ว่า เป็นการ คุณได้ทำการหลบไปแล้วเรียบร้อย โอเคนะ จุดอ่อนของมันตัวนี้ก็คือหน้าท้องหรือด้านหลังนั่นเอง ที่หน้าท้องเราต้องตีให้แตกนะครับผม โอเค เสียงเกมอาจจะดังไปนิดนึง หรือไม่ก็ดังเกินไปเลยแหละ โอเค ก็ตรงนี้เราเอาไว้แค่นี้ก่อน ซึ่ง <coughs> เราจะมีระบบตรงนี้ด้วยก็คือการเคาน์เตอร์แบบนี่ ไปดูนะ แป๊บนึง มันจะมีการแบบหลบ กด skill เข้าไปตรงจังหวะตอนที่ว่ามันตีพอดีอ่ะ เราจะได้ทำการ มันจะมีการ เด้งเป็น พี เอ อีกแบบหนึ่งขึ้นมา เฮ้ย อ่ะ ผมจะตายแล้ว อื้อแหละ ผมไม่ยอมแตกอ่ะ อ่าอ่าเมื่อกี้ เมื่อกี้ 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 มันจะมีขึ้นแดงๆที่ตัวละครเราด้วย <coughs> ก็คือถ้ากดตรงจังหวะ มันก็จะเป็นการตีพุ่ง เข้ามาตีเหมือนตอนเคาน์เตอร์ปกติเลยนะครับผม โอเค ซึ่งตอนนี้นะ ผมขอเคลียร์ไอ้พวกนี้ให้ผมก่อนเดี๋ยวผมจะอธิบายเรื่องระบบต่างๆต่อไปนี้เอง โอเค ซึ่งปัจจุบันนี้ผมเลเวล สิบหก มีค่า power ทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสอง นะครับผม ถามว่าที่ผมมาบอกเรื่องเลเวล สิบหก กับ power เพราะอะไร เพราะว่าส่วนหนึ่งนะครับผม เกมนี้นะครับ ใช้ค่า power เป็นหลักนะครับผมเกมนี้ ก็คือ ยิ่ง power สูง ยิ่งมีสิทธิ์ได้ ได้ตีบอสเลเวลสูงๆขึ้นนะครับผม อย่างเช่นตอนนี้ผมมี power หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสอง ซึ่งถ้าเราเปิดแมปดู <coughs> คุณจะสามารถลง emergency ตรงนี้ได้ด้วย อ่า คุณไม่ใช่แค่สามารถในการที่แบบว่าไปตีมอนปกติจากเลเวลต่ำต่ำสู่เลเวลสูงได้เหมือนภาคก่อนแล้ว แต่เราจะสามารถตี emer ได้ด้วย สกอร์ที่ว่าเรามีพลัง พลังมากกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ นะครับ ซึ่งในเกมบังคับอะให้เรา หนึ่งพันหนึ่งร้อย อยู่แล้วแหละ ช่วง quest ท้ายๆเลย อันนี้ผม spoil quest ไว้แล้วเรียบร้อย ก็ตรงนี้นะครับผม ก็เกมเกมภาคนี้นะครับผมสามารถกลับเซิร์ฟไปภาคเก่าได้ไหม คำถามนี้นะครับผม ผมขอบอกไว้ก่อนเลยว่าได้ครับ แต่ว่าช่วงนี้อาจจะแบบเข้าได้บ้าง บางคนเข้าไม่ได้บ้าง เพราะว่า ไม่รู้การปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ของเขาจะเป็นยังไงต่อไป โอเค ส่วนคลาสตอนนี้ก็จะมีทั้งหมด หก คลาสนะครับผม ก็คือ อ่า เดี๋ยวผมพาไปดูเลยดีกว่า โอเค แล้วเราตัดไปที่ว่าดูคลาสกันเลยดีกว่า โอเคนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูคลาสกันนะครับผม ขอแนะนำร้านแถวๆนี้ก่อนนะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นร้านพวกขายของปกตินะครับผม
いらっしゃいませ。
พวกดาบ ดาบสองดาว ดาบหนึ่งดาว อาปืนหนึ่งดาว unit สองดาว blah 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 เป็น item นะครับผม โอเค แล้วก็ขายของได้ด้วย โอเค
またのお越しを。
สามารถมาขายกับคนคนนี้ได้ แต่ไม่รู้ว่าจะคุ้มหรือเปล่า โอเค แล้วแต่พวกคุณนะครับผม
どうも。
ตัวนี้ก็จะเป็นร้านค้าขายพิเศษนะครับผมสำหรับพวกของแลก Exchange นะครับผม อย่างเช่นเราต้องการเหรียญ เอ ซี หนึ่งครั้งก็ไปหาเหรียญ เอ ซี มาให้ได้นะครับผมก็จะเป็นการเหรียญ trade คือง่ายแบบเป็นเหมือนการ Exchange ของนะครับผม ปกติเลย
ありがとうございました。
โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นซาลอนนะครับผม หรือเรียกง่ายๆว่าห้องเปลี่ยนชุด
いらっしゃい。
ซึ่งผมไม่ค่อยได้มาหรอก เพราะว่าชุดภาคเก่าผมมันยังอาจจะยังใส่ไม่ได้บางชุด โอเค ไม่เป็นไร อันนี้เราให้อภัย
また来てね。
โอเค
いらっしゃい。
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น อ่า ร้านหาของนะครับผม ก็จะเหมือนตู้ม่วงในภาคก่อนเลย ใช่ มันคือตู้ม่วงนั่นแหละ แต่ว่าแค่ยกมาเป็น เอ็น พี ซี โอเค
またね。
ซึ่งจำไว้นะครับผม ตอนร้านแดงนี่คือร้านขายหาตู้นะครับผม แล้วก็ฝั่งขวาตัวนี้นะครับผมจะเป็นร้านตีอาวุธนะครับผม
いらっしゃい。
นี่ อ่ะเดี๋ยวผมกดเข้าไปดูเลย นี่เห็นปะตีอาวุธ สามารถอ๋อแล้วก็เกมภาคนี้นะครับผม ไม่ต้องหาอาวุธที่มี unit นะครับ เพราะว่าอาวุธทุกชิ้นไม่มี unit ให้เลยสักชิ้นหนึ่ง เราสามารถไปทำ unit เองได้ก็คือหาไอ้พวกแคปซูลนี้ด้วยตนเองนะครับ ซึ่งถามว่า drop ได้จากไหน มอนทั่วไปก็มีนะครับ โอเค
また来てね。
แล้วก็สามารถปลดของอ้อลืมอีกอย่างหนึ่ง ภาคก่อนนี้ skill ไอ้พวกตรงเนี้ย มันจะมีมาให้เองเลยใช่ไหมครับ แต่ภาคนี้เราต้องมาหาเองนะ นี่เห็นปะเลเวลสี่เลเวลสามเลเวลสี่ ซึ่งตัวนี้ก็จะ boost เรื่องต่างๆ ซึ่งคุณต้องไปหาของเอาเอง ตันมากสุดก็เวลสามเท่าที่ผมเห็นนะ เดี๋ยวผมเปิดคอลเลคชันตัวเองก่อน
また来てね。
โอเคอ๋อแล้วก็กล่องนะครับผม จะเป็นการเชื่อมทุกสิ่งทุกอย่างเข้ากับโลกภาคเก่าด้วยอ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดู เห็นปะเห็นปะนี่ของมันจะมีรวมอยู่ตรงนี้ก็คือสองร้อยหกสิบสองชิ้นก็อยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับผม ก็จะเป็นของภาคเก่าทั้งภาคเก่าและภาคใหม่ ซึ่งตอนนี้ผมมองไม่เห็นของแล้ว เพราะว่าของมันไม่โหลด บางชิ้นมันไม่โหลด บางชิ้นมันก็โหลดแหละ เออ โอเค แล้วของที่ผมเก็บไว้ในตัวนี้ก็จะเป็นของพวกบลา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 ปกติ นี่เห็นปะมีอันนี้ด้วยเลเวลสองด้วย ก็จะเป็นการรวมของทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผม ของในภาคนี้ตอนนี้สูงสุดก็คือสี่ดาวนะครับ เท่าที่เห็นนะ แต่ว่าไม่รู้ว่ามีใครได้ห้าดาวยัง โอเค แล้วก็ดาบของภาคเก่าก็ยังมาใช้ได้นะครับผม สำหรับผู้เล่นเก่า ก็นี่เลย เพราะผมก็ยังใช้อยู่ เห็นปะ เอามันยังเป็นสามอยู่เลย แต่อันเนี้ยเราพัฒนาเป็นสี่ได้ แล้วออฟฝั่งนี้คือโคตรเยอะกว่า แต่ว่า stat รวมๆก็คือ ไม่มีอะไรเลย เห็นปะ เมื่อเทียบกับของใหม่ ของใหม่ก็คือตัวนี้ยังไม่บอกนะครับผม เพราะว่าผมใส่เป็นแค่ boost attack อะไรพวกนี้ไป เห็นปะ มันจะยังดูดีกว่าภาคก่อนเยอะ หรือเรียกง่ายๆคือ ยิ่งอาวุธใหม่กว่า ยิ่งยิ่งดีกว่า โอเค ไหนๆเราก็ลืมเรื่อง เราก็มาพูดถึงเรื่องคลาสละ โอเคมา ตู้ ไม่ใช่ตู้สิ หอคอย เอ่อเขาเรียกว่าอะไรวะ อ่า อาคารสีฟ้าดีกว่า โอเค อาคาร อาคารสีฟ้าตรงนี้นะครับผม สุด map นะครับผม ถ้าใครเดินทางตรงมาจากทางตรงนู้น มาตรงนี้ก็คือทางซ้ายนะครับผม ทางซ้ายของก่อนถึงหอคอยใหญ่นะครับ ซึ่งเป็นหอคอยรับ quest แหละ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นการบอกคลาสนะครับผม ซึ่งผมเล่นสองคลาสหลักๆก็คือ fighter กับ hunter นะครับผม โอเค คลาสนี้ก็จะมีทั้งหมดหกคลาสนะครับผม ตามสูตรเดิมของเกมนี้เลย ก็คือ Hunter Fighter Ranger Gunner Forge Tech นะครับผม ซึ่งแต่ละสายก็จะมีอาวุธประจำตัวของตัวเองก็คือดาบใหญ่ก็คือดาบใหญ่กับแส้แล้วก็หอกนะครับ อ่ะ อันนี้ก็จะไม่ต่างกันเท่าไหร่ แต่ว่าต่างกันที่ว่าเป็นมีดคู่ไอหอกเหมือนกัน แต่ว่าหอกแบบคนละคนละคนละเวอร์ชันกันนะครับผม อันนี้จะเป็นแบบสามง่าม อันนี้ก็จะเป็นแบบหอกไว้แบบตีนั้นกระบอกเขาเรียกว่าอะไรนะ กระบองเลยดีกว่า โอเค แล้วก็นอมนะครับ ก็คือหมัด โอเค สายอื่นก็จะเป็นปืน ปืนแตกต่างกันแค่นิดๆหน่อยๆ โอเค ไม่เท่าไหร่หรอก โอเค แล้วก็ในหัวข้อที่สองก็จะเป็นพวกหมวดหมู่ที่เรา save นะครับผม โอเค หัวข้อที่สามก็คือ อันนี้คือหลักๆเลยในการที่ว่าทำ power นะครับผม โอเค เราจะเดี๋ยวเราค่อยมาสอนเรื่องการทำ power อีกทีนะครับผม ซึ่งทำยังไงให้ power มันสูงขึ้น เร็วขึ้น และไวขึ้น โอเคนะ โอเค ก็ตอนนี้ก็จะเป็น skill point นะครับผม ซึ่งผมน่าจะครบปลดปลดครบตามจำนวนที่ว่ามี ยี่สิบ แล้วแหละ ซึ่งผมไม่แน่ใจนะว่า skill point มีทั้งหมดกี่อัน โอเค ตัวนี้ก็ยังไม่ครบนะครับผม อาจจะขาดนิดๆหน่อยๆ ไม่ไม่เป็นไรหรอก โอเค ตอนนี้ก็คือ skill point นะครับผม ถามว่าทำไมถึงต้องมาแลกตรงนี้ คำตอบคือ <coughs> ถ้าไม่แลกตรงนี้นะครับ ค่า power เราจะไม่สูงเลย ค่า power เราก็จะเป็นแบบเลี่ยนๆอย่างเงี้ย อ่า สมมติว่าอันนี้ผมใส่ดาบอยู่นะ ผมถอดดาบ เมื่อกี้พัน เอาเอาเอาอย่างนี้ก็ดีกว่า ผมมี power อยู่พัน สองร้อยยี่สิบสอง นะครับ แล้วถ้าผมถอดอาวุธหมดเลยล่ะ เก้าร้อยหกสิบเก้า ก็คือลงลงอะไรไม่ได้เลยนะครับ เพราะงี้ถึงผมถึงได้บอกว่าต้องมานั่งหาเอาอ่า skill point ตัวนี้ด้วย แล้วถามว่า skill point นี่หาได้จากไหนครับ โอเค ใครที่ยังไม่รู้ว่าเปิด map ใหญ่ตรงไหนนะครับผม ปกติจะกด อี เอส ซี แล้วก็กดตัวนี้กันใช่ป่ะครับ ให้กด เอฟ สิบ แทนครับ เอฟ สิบ นะ โอเค skill point หาได้จากไหนนะครับ ตามพวก cocoon ตรงนี้หรือ tower ตรงนี้นะครับผม มันจะมีอยู่บอกตรงนี้หมดเลยนะครับ นี่หอคอย cocoon อ่า หอคอย cocoon ปกติแล้วก็หอคอยแบบพิเศษ ซึ่ง cocoon กับหอคอยเนี่ยต่างกันตรงไหน หอคอยนะครับ ได้ point สี่ point cocoon ได้หนึ่ง point แต่ cocoon จะเป็น basic หอคอยจะเป็นแบบ advance นะครับ แล้วถามว่าเราต้องทำ quest ตรงนี้ให้ครบไหม เดี๋ยวผมให้ดูอะไร อันนี้คือหอคอยที่ผมทำครบนะ อ่ะ อันนี้คือหอคอยที่ผมทำไม่ครบ แต่ผมได้ skill สี่ point เหมือนกัน โอเค ซึ่งโอเค ก็ได้ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะไขข้อสงสัยกันแล้วนะ เรื่อง point โอเคนะ แล้วก็ ระบบ mark นะครับผม ซึ่งตรงนี้จะเป็นการช่วยคุณเรื่องการ boost เวลหรือ boost พวก Attack Damage Defense blah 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 ต่างๆนะครับผม แล้วก็มอนพวกนี้ก็จะเป็นแบบ ชอบกินอาหารอะไรแบบนี้ในแต่ละวันนะครับ มันจะแตกต่างกันไปมากมากโอเค ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นการ boost level เหมือนกัน อ่า แล้วก็ที่สำคัญคือหอคอยแถวนี้สามารถปลดได้ไหมปลดได้นะครับ ปลดเป็นการ teleport นะครับผม อ่ะสมมติผมอยู่ในเมืองใช่ไหมผมอยากเข้าหอคอยหน้าเมือง ก็กดเข้าไป มันก็จะเป็นการ teleport ไปหน้าเมือง นี่ แล้วเราก็จะไปอยู่ เห็นปะแป๊บเดียวเอง นะ โอเค ซึ่ง อ่ะ โอเค ไหนๆก็มี อ่าเขาเรียกว่า อ่า emergency quest ก็เลยกันติดปากของ พี เอส โอ นะครับผม สามารถลงได้ไหม ลงได้นะครับ แต่ว่าต้องมีเงื่อนไขก็คือ จบ quest ในเรื่อง แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ ปลด power หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ นะครับผม ซึ่งใครที่มีเกินก็สามารถลงเล่นได้เลย โดยไม่ต้องอะไรเลยนะครับผม อีมือก็จะเหมือนพวกแบบปกติล่าบอสอะไรประมาณนี้นะครับผม โอเค ก็การสอนก็จะ มันยังเหลือเวลาอีกอะเอาจริงๆอะ <laughs> โอเค เราก็จะมาคุยเรื่องอ่าระบบต่างๆที่มันดูเปลี่ยนไปนะครับผม อย่างเช่น quest อ่า แล้วก็มี quest side quest แนะนำนะครับทำให้หมดดีที่สุด ถามว่าไม่ได้อะไร ดูนะครับ Daily ได้ตังค์ได้เวลเยอะมาก side quest เห็นปะ เอ็กซ์ พี โคตรเยอะเลยอะหนึ่งหมื่นสองหมื่นเห็นปะ มันเยอะมากๆเลยนะครับ เท่าที่ดู โอเค แล้วเรื่องตู้เก็บของนะครับผม ตู้เก็บของสามารถเก็บได้เลย สามารถดึงได้ไหม ผมจะลองดึงสักชิ้นหนึ่งเข้าตัวดู เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ขอเอาของจากที่ตัวออกก่อน โอ้ยเหี้ยกระเป๋าอยู่ไหนวะ โอเค หน้าตาหอก หน้าตาดาบ โอเค ลองทิ้งเลยก็แล้วกัน เพราะไหนๆก็ไม่ได้ใช้ละ โอเค กลับเข้าตู้ไป โอเค ไป ผมจะลองดึงของจากตรงนี้ดู ว่าดึงได้เปล่า แต่น่าจะดึงได้แหละ เดี๋ยวลองดึงสักชิ้นดู อ่า เอาเป็น อ่า นี่กันแล้วกัน ดึงได้นะครับ โอเค โอเค ผมก็จะสามารถดึงของจากโซนฝั่งนู้นมาดึงมายังฝั่งนี้ได้เหมือนกันนะครับผม ก็จะอยู่ใน อ่า นี่ไง เจอละ นี่ damage แล้วเราสามารถโยกกลับได้ไหม โยกกลับได้นะครับ แต่ว่าไม่ ไม่สามารถโยกกลับเข้า PSO ทู ปกติตอนนี้ได้ ก็จะเป็นเข้าตู้เขียวไปก่อนเลย หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ชิ้น โอเค ไม่มีระบบอะไรอีกวะ เรื่องของ skill ตัวละครก็จะแตกต่างกันไป อ่ะ อันนี้เราอธิบายไปแล้ว เออ จะมีอะไรอีกวะ อ๋อใช่เรื่องว่ายน้ำ โอเค ภาคนี้ก็จะมีว่ายโซนที่ว่ายน้ำได้เหมือนกันนะครับผม ก็จะเป็นการว่ายน้ำนะครับผม ปกติเลยไม่มีอะไรมาก ซอฟต์ๆเป็นไง โคตรสุดเลย โอเค อันนี้คือเป็นการอธิบายแบบของผมนะครับผม โอเค อ่า ตรงไหนว่า อ๋อ เรื่องของค่าเงินนะครับผม ใครที่เก็บมาเซนต้าไว้ของโลกฝั่งนู้นเยอะๆนะครับ ฝั่งนี้นะครับผม จะไม่ดึงเงินของฝั่งนู้นมาแม้แต่นิดเดียวนะครับผม ก็คือผมมีเงินอยู่ฝั่งนู้นอยู่แค่แปดล้านใช่ป่ะ ผมกลับมาโลกนี้ก็ผมก็มีอยู่แค่สองแสนเท่านี้ แต่ที่ดึงกลับมาได้ก็คือ เอ ซี กับเพชรนะครับผม เพชรกับ เอ ซี จะใช้ร่วมกันหมดเลย โอเค ก็ตอนนี้ยังไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับผม ก็เกมช่วงเกมเปิดมาได้แค่ห้าวันแล้ว ถ้าเดานะจะประมาณ อ่า ถ้าเปิดตั้งแต่วันที่เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ห้าวันแล้วนะครับผม แต่ถ้าไม่นับวันที่เก้าก็คือเซิร์ฟล่ม <laughs> เซิร์ฟปิดปรับปรุงยันเที่ยงคืน ก็ อ่า ห้าทุ่มครึ่ง วันนั้นก็จะเป็นแค่สี่วันนะครับผม เซิร์ฟเปิดแค่สี่วัน แต่ถ้านับบ้านเราก็คือห้าวันแล้วนะครับ โอเค ก็ระบบเกมนี้ก็จะมีล่าเนื้อล่าสัตว์ตามปกติไปเลย โอเค สำหรับวันนี้ก็ ก็น่าจะไม่มีอะไรมากนะครับผม เพราะว่าไม่ได้ ไม่ได้ลงอีเมลให้ดู และก็ไม่ได้ทำอะไรให้ดูมากมาย ก็อาจจะอธิบายไว้แค่นี้ไว้ก่อนนะครับผม แล้วก็ใครที่สงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์มาได้เลย เดี๋ยวผมจะตอบให้ ตอบให้ในคอมเมนต์เลยนะครับผม ถ้าผมรู้เรื่องนะ แต่ว่ารับรองว่าเกมตอนนี้ผมเล่นมาค่อนข้างวันที่ห้าแล้ว ก็น่าจะรู้เรื่องกับทุกอย่างแล้ว โอเคนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย